ให้ช่วงต่างหากนั่นก็อยาก
ง่วงมันขายละเตี๋ย
ไปแล้ว
เสียห้องไห้พี่น้อง
ไปไป
ไปบอกตัง
เสียร้องไห้
ไปบอกตัง
ครับ
มันซื้อตัวไหน
แต่ว่าบ่อยากกันถ้าเจ้าป่าจะบ่นครับบ่อยากให้เห็นเป็นตัวเห็นเป็นตัวแล้ว
บ่ได้กูเลย
ลงคลิป YouTube ลงกันนั่น
เฮ้ยก็สั่ง
มันติดเหลืองพี่น้องติดเหลืองทุกอันเลย
ว่าเรียกแค่กันอ้วนก็บ่อ้วนบางทีปะทุ
บางทีผมก็สิ
บ่กล้าได้ที่นี่
ให้เห็นแต่ตา เสียห้องไห้นี่ละเสียห้องไห้งัวหน่อยทำนี่แหละครับ
บ่ไปซื้อมาอยู่ตัวนี้ละบัดนี้
หกไปซื้อตัวนี่ประมาณ
ตัวตัวเนี่ย
ว่ามันพันกันเลย
เออไปไปย่อยซื้อมา
อืม
ทาง
ครับ
ทิปสองร้อย
เป็นยังไงครับมือนี่
กันยาก
เออ
อันนี้มัน
เป็นยังไงมือ
บ่มีบอกเขาก็มันสองคนไปเดี๋ยวนี้ปาดคนละเกินมัน
โอ้ โอ้ยไปคิดฮอดพญาทนายเห็นว่าเนาะ
วัน
เออ
เดี๋ยวครับว่ามึงสิแรงนี่กูอีก
นี่มันเป็นพี่ชาติเนาะ
ครับ
มาเด้อพี่ชาติมาเด้อกับทีมงาน
อย่ามาเด้อขันว่าปั๊มบัตรสักวัน ไล่ออกได้ง่ายเด้อ บัตรซุ่มไปแล้วเด้อว่าซั่น
จับเสื้อขาเลยครับพนักจับขาครับ
ครับโอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันแลกกัน
มื้อนี้ค่ะ
อากาศดีมื้อนี้อากาศดีครับ
น้ำของแท้มื้อนี้
ครับ ห้อยนิด
อากาศดีแห้งมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้ต้องเป็นมื้อกิน
ทีมงาน ห้อยแสงที่เราละครับ เอา
มึงอยากไปเป็นดาราวะมา
งัวหน่อยครับงัวน้อยบังดูครับพี่น้อง
เป็นดาราทุกคนเด้นี่
ว่าเป็นท่าทำไม
นี่ครับ งัวหน่อยครับ เนี่ยเต็นยักยักยักบังขา ครับ ขาซ้ำขา
ไอ้นอนเลย
เอากี่เฟี้ยง
ซ้ำขาฟันนี่แหละครับพี่น้อง
เออจำปั้น
เดี๋ยวมาเป็นบ้านแท้จี
อ่า อ่าซ้ำขาฟันนี่แหละ พี่น้อง
บ้านเวียดบางหน่อยจริงด้วย
แน่นอนเด้อนั่นเด้อ
ลองเสียยัง
ดูกับเสี้ยนแหละ ดูที่ไปทางนี้
มาแล้วแบกขามาแล้วแบกขามาแล้วพี่น้องแบกขามาแล้ว
มาแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้า
เอา
เหียนเหียน เหียนละบาน
ปาดตัวนี้ปาดตัวนี้จำเกี้ยวนี่เนี่ย
ใช่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่มันมันหน่อยๆนี่ยุ่งเอาขาเนี่ย
โอ้ยครับ
บกบกมันมีบออยู่ขาแอบนั่นนี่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 
ว่าอ้วนเลยบ่อยู่บ่
โคตนาคาร
นั่นละ
บางเท่าโอ้ยดินดึกๆอยู่
โล สมมติว่าตัดหญ้าไปใส่กล้วยได้เนี่ย
สุดยอดพี่น้อง
อยู่ข้างหลังนี่นะ
ตัดให้เรา
ข้างในเป็นจังหรือเปล่า
อึด นี่พวกเขา
เลี้ยงเป้าไว้เลย
มีดว่าเขาเนาะ
เอออยุบป้าอ้อยผมว่าเกิดหลายเด้อมันขี้ไก่ใส่หลายเด้อ
ครับ
โอ้ยหญ้ากล้วย
งัวหน่อยพี่น้อง
ไม่เอาเด้อ
กินกี่อ่อนนี่เลยตัดเลย
ทีมงานจากกับทีมงานพี่น้องน้องบัวลำพู
บ่นี่นะ มันก็รถไฟลงอ่ะ
นี่ครับในห้อยไม่ได้เพิ่นได้ของดีมาเพิ่นก็โทรหา
อย่าหลายอ่อนอ่อนดีพร้อม
แต่ว่าจังไดก็ครับของกัน
ออกมาตลาดครับโอ้ยพ่อซื้อพ่อกินแห้งมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย กันสนใจก็มาเวลาตั้งน้นสังเวลาตั้งผาดังเกมเวลา
ครับ ขามเขามาหล่นบ่
ครับผม มาเลยมาเลยมาหาห้อยโต้รถ
ครับเอาทีม เอฟ ซี บางแน่ทีม เอฟ ซี บางแน่
โอ้ยเดี๋ยวเอาเอาแถมเนี่ยแถมเนี่ยแถมไปจากบวกก้อนเนี่ย
เออขาเสื้อก่อน โอ้ยพี่น้อง
สายจวดครับสายจวด
บอลเนี่ย
อืดปวดละบางตัวละโบ้ยเอานี่ก่อนนะครับเด้อ
ปลามันนะ
เออบอล
มีเนื้อมันต้องมีอันนี้ตัวเนาะ
เดินเนี่ยหันเดินบ่หน่อย
เอาพี่น้องเอ้ยมาเด้อบาทเนี่ยมาลองกัน
มัน ไกลไปมัน
เอ้า
ไอ้หนูมาอยู่ตรงนี้หนู
อืมแซ่บครับครับเอา
เป็นยังไงครับแซ่บปะ
จับจับครับ
จับตลอด ไป เออ
ไม่ต้องพูดเลย
มีคนห่อนเมื่อกี้
แซ่บพี่น้อง
ต้นมาเสียงดัง
มันมีแล้วไม่ได้ คอยป๊อกป๊อกไปของข้อมัน
เอา
บ่บ่ผม
มึงนั้นมาสู่มึงนั้นมาสู่ดิบหรอก
โอ้แมนแมนลืมคือบ่ดังไฟ
บ่ บ่
มันผู้เมียเนาะ
เอาแต่แนวนี้แหละแนวบ่ได้ยำมัก
เอา
ซุปนี้ว่าเป็นโรคตับคือซุปกินดิบดอก
จังลองคอ
ซุปกินดิบว่าเป็นโรคตับ
จวดครับ
จริงๆมันไม่ได้กินดิบมันเลยกับข้าวเลยตับคน
มาเลย
ไม่กล้าขาย
เอาเอา จอย
เอาลิ้นบ่ครับ
ไอ้ก็
นั่นมันผักนี่นี่นี่มองมันมันนั่นมองอกลิ้นมันแสบนั่น
นี่จี
บ่บ่นี่นี่นี่
มองไหน
แสบแสบขนาดนี้
เฮ้
นี่มันเป็นนอนๆจังนี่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 
โอ้ยยังเด็กมองเนี่ย
เออ มันแสบคัก
จัดไปก็ มันมันเลย
ไอ้พวกว่าไอ้ปะ
ไปเชียงกับว่ามานํเนาะ
ยังกับว่ามา
เขียงอยู่หน้าสี่หานเดี๋ยวเดี๋ยวมาทิมไว้นี่อยู่
ไม่จะเฮ็ดมือหนาเนาะ
ให้ให้สามเตียยังไปสิเป็นลงขาสัตว์ สีเศร้าแล้วล่ะเศร้าเสียบานแล้ว
แมน
เอาอยู่หันมันมีห้องน้ำก็จะ ให้
เออมึงก็มาเฮ็ดตัว ห้องน้ำก็ได้ปลาแล้วก็จะขี่ดูเหี่ยวดูหลาย
บ่มองอัน
ครับ
เอาที่แม่ผู้ปาดไหม
เดี๋ยวเขามา
ให้เรา
นั่นดิแก้วเออ
มาหาอาวุธกัน
ออก
โอ้คือว่ากินนี่แม่
ออกทีวีแม่เอา
เอาไป
บ่มองอัน
เดี๋ยวเอาเลยเอาเอาพี่น้องเดี๋ยว
เอาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาครับเออเนี่ย
ที่เขามันมีห้องน้ำเนี่ยเนาะ
อืม
เออนี่
แซ่บป่ะครับ
ถ้าผู้ยามนี่เขาจะมาขายหยังกัน
แซ่บครับสุดยอดเลย
สุดยอดป่ะ
ให้เขาเรียนของปลามันคือผู้ใส่ผู้ใส่ดูใส่ได้เด้อ
ครับ
เพราะว่ามันคักอยู่แล้ว
จวดจวด
เออผู้หญิงมันดูบ่ได้เด้อ
อืม
ยกโทมาหลายคนด้วย
สุดยอดครับพี่น้อง
บ่บ่เลี้ยง อัน
อืมพี่น้องผมดู
สิพยายามเฮ็ดอยู่ดอก ตกแรง
กุกลิ้นกุก
เฮ็ดหยังล่ะ
เฮ็ดหม่องห้องน้ำหม่อง
กุกลิ้น
กินรสซ่าซุ่มมัน
เอาเดี๋ยวจะเข้า
เฮ็ดบ่เป็นเลย
รับจบคน
ปล่อยเลย
อืม
อานามึงอัน จัดการเลยนั่น
ตัวไหนเออเดี๋ยวกูเออกูจะ
นั่นแหล้วแบ่งเครื่องไหม มึงก็เฮ็ดอยู่หันโลดมึง
โอเคโอเค เดี๋ยวเอามีดไม่คุยนะมีด
นี่หยัง
บางดวงหนึงแม่ดวงนี้กูกินบ่เป็นวะ
เอา
คนลิ้นพี่น้อง
เออเครื่องเครื่องไอ้
อืม
จวดจาดเลย
นี่ปาดเส้นนี้ก็ได้นี่นี่
นี่ครับ
ปาดเส้นนี้ได้ถุงนี่ลิ้นมัน
ครับครับครับ เอา
มันตายมันสิหักเด้อเดือดฟันนั่น
ว่าหาดอกมันอ่อน
เอาไว้เอาไว้ทางก้นหัวมัน ฝนมันก็เบิดคมมัน
เอาอีกนะปะ อันเส้นละเอียดเนี่ย
ฟันหน่อย
เอาอีกหน่อยเนี่ยยังมีบ่ไม่พอแล้ว
ฟันหน่อย
ฮะ
ปาดกระเพาะกันบัดนี้
ละเอียดไหม
เอารถเสียวตัว
ว่าเอาอีกที
ว่าที่แถมปิ่นทั้งนี้ ปืดนั่น
โอ้ไหลเข้าไป
อืมมาสิ
ไหลเข้าไปเลยเอา
อันนี้ใส่นี่ใส่ถุงนี่
กับบ่อัน เอาเราไปจังซี่ ว่าอันจักสิเอากล่องใดไหมครับ
โอ้
บ่ทันได้ เรียกร้องกัน เอาเอาเอาบางอย่างก็เนาะ
เอาวางเลยวางเลยไปยัง
ครับยามนั้นค่อยว่ากัน ต้องให้ผู้เฒ่ามาเรียกก่อนออกทางดากก็จะออกทางปากก็
ของแซ่บพี่น้อง
ออกทางดากก็จิ
จ้ำนะครับเนี่ยจ้ำแก้วนะครับเนี่ยนะจะนางลิ้นมันน่ะ
คือว่าหันจำ มันแบ่งแล้ว
หันเหรอเด้อ
แบงเลยได้เพิ่นแบง
หันแล้วหันแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยอย่ามาหนุ่งน้ำเด้อ
ไปละ
มึงเอาละ บ่ได้ขาน้ำเด้อ รถหนุ่งน้ำเด้อ
โอ้มันดินคักไร
ซุมนี้หนาตีซุมนี้เด้อ
มันดินคักไรบีนแมงงอหน่อยไหม
โอ้
บีบ่มีติ
บีใหญ่เดี๋ยวมันดินเนาะ
โอ้ย
แต่ว่าเพี้ยอันสิตกไกลจังน้อยครับ
ดีไงเนาะ
ใช้รถมาเนาะ
เพราะว่าบ่เป็นหยัง
บีก็เบียเดี๋ยวนี้
ป้าดีแม่พุ่นอ่ะ
บีแต่ว่าเพี้ยแต่ว่าเพี้ย
บีไงติโอ้
แต่ว่าเพี้ยก็ได้
บ่เบียมันสิบ่มีเห็นบ่
เป็นแนวแบบนั้น้แนวใช้รถ
โอ ย
ปาดทุบปาดทุบปาดทุบพี่น้อง
จอบ่ได้ว่ามันจอผู้เดียวเลย
ว้าย ระวังสิเนี่ย
มันจัวคนรอสิดอกถาม
ใช้ถุงยาง
ตับนอเนี่ยตับนอเนี่ยนะตับนอเนี่ยเพราะว่าอยู่นั่น
ทุกอย่างมีบ่อันใดทุกอย่างนะ
จะแทง เอาหันผู้ปาดกินสักวันนั่น
เอาแม่นสันบ่เอาสันมาได้มาบ่
บ่บ่
บ่บ่
มึงนี่ก็ต้องสิได้ปาด
ใส่อ่อนพี่น้องใส่อ่อน
โอ้ยจะใส่ตัวบาดอันนี้เสียดายเศร้า
ใส่แล้ว
ใส่เบี้ยบ่น่ะ
ใส่แล้ววะ
อันเนี้ย เดี๋ยวมึงเทใส่ถุงยางสองถุงด้วย ก็ได้
เอาละเอาคน
โอ้
งั้นมึงคือมัก
ยหมดขั้น เอาว่า
โอ้ยหัวแต่ว่า หน้าบ่พอวะฮะ
น้ำบ่พ่อแม่เลยบ้าน
ฮะ
เอาน้ำไปไปนิดด้วย
มือบ่ว่างคือกันตัว
เอาใส่แล้วบ่แก้วนี่
เอ๊ะ
น่ะ
ตับนัวพี่น้อง
ใส่แล้วเด้อ
ใส่แล้วมันเทใส่ผมเลยว่าเอา
มันขึ้นใหญ่โพดใหญ่โพด
เอาเพียซะเอาเพียมาใส่บีมันใส่ก็ได้ก็บ่เสียบดอก
ฮะ
เอา
น้ำมีหยังมันหน่อยปักห้องนี่
เทใส่แล้ว
มันเทใส่แล้วผมมันลำหมดเลย
เนี่ยมีหยังหน่อยปักห้องนี่
น้ำเทวดา
อ้า
ทำก่อน
เอาตับตับได้ไป
เห็นเด้อ
นี่ดิ
โอ้
เดี๋ยวเราจะแถมใส่ฟองน้ำเด้อ เอา
ใส่น้ำก่อน โอ้ยไพ่สมิงไหม
เอา ห้อยแสงครับพี่น้อง
แม่ง
กินแบบสดๆเลยพี่น้อง
ไพ่สมิงพี่น้อง
หวาน
วัดด้วยตุ้ย
ไอ้บอกไพ่สมิงทุกคนเด้อ อันดับ
แต่มาจำน้ำในแก้วนะ ห้อยนี่จะจำนะครับ
อืมคือบ่ขมคือบ่บีใส่
บ่จำออกออกคลิปเลย
ดีแน่เนี่ย
จำยังไม่ทันได้บอกไพ่สมิงอยู่
คมบ่ คนบ่ได้ใส่ไหลดิ
เอากันสิจับกล้อง
อืมใส่ผมนะ
มันจะบ่เห็นกล้อง
เกี่ยมาลอยแล้วอีกแล้ว ค่อยคัก
โอ้ย
มาใส่อีกบัน
ขมบ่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  แน่
เข็ม
ใส่อีกบี
บักบีเตี้ย เตี้ยลงใส่ก็
มันบ่ขมนี่
เสี่ยวพกเราพกเพี้ยพกมาเพี้ยเจ้าจะสูงกันมา
เฮ
เออ้
ย
ไม่จะพกบอลจะไปเห็น
สิบ่ได้เสียขอดยิงมาเนาะบัดนี้
บออันนี้จะไปฝากอันนายกดอกนี่ ฝากพิชาติเพิ่นดอกนี่
บ่รู้หรอกนายกมาว่าปวดใหญ่เด้อ บอก บอกนายกเด้อ
ยกนี่ ดีพี่น้องดี
อันขางัวอยู่หน้านี่เราเอ็กซ์ที่
ขมครับ
เอาเพียใส่
ใส่นี่ พอใส่แล้ว
เอาอันอันนี้มีอันเดียวคือสองอันเหรอ
เอาโอ้
อิหยัง
เอา
ยเนี่ยมีหยัง เอาแบตมาชาร์จไม่จีบัดนี้ ว่างยุติ
เอาไปเอามึงกินเด้อ
ยุติไว้เด้อ
แซ่บบ่
บักเพชร
จับ
พี่น้องเอ้ยว่า
คนบ่ไปคนบ่ไปคนบ่เจ้าของเราไปส่องเอาลงเราเด้
เออ
เอาบ่เป็นว่าเป็นไปเฮ็ดให้ได้ได้รถ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดให้
เออเปิดได้ได้ว่าน้ำหาก็ว่าเป็น
อันเด่นอันช่วยแน่น่ะช่วยแน่หนูได้แต่เล่าน่ะ
งวดก่อนก็บ่ได้เบิ่งติ บ่แม่นหนูน้อย
มาเด้อมากินหนูหน่อยเด้อพี่น้อง
ใส่อันนั้นมันนี่
เออเออหนูกับหนูรถเพียง
ใส่เพียงหัวพุง
นี่บ่
หนูกับหนูน้องเลย
นี่แหละคือยังว่าคักคักอยู่เลย้
เดี๋ยวพี่น้องเอ ยเราง่ว
บ่เห็นเนาะว่ามันโหเพียหัวพุงกับเพียซีแม่เนี่ย
ง่วมัน หนีจากแม่มันบาดนี่มันจับบ่ได้
เดี๋ยว
บีบเส้นนี่บีบเส้นนี่
ไปนิด
มันยังไม่
กับเสียเพิ่นเลยมาหากับยายแสน
พามานี่แม่ผมจะไปล้างให้
เดี๋ยวบ่ใส่อ้วนพุ่นเห็นบ่ใส่อ้วนพุ่น
เดี๋ยว เอาใส่ออกก่อน
เพียอ้วน
ก็ตัดสดบ่นี่แม่ไปล้างจิ๊บจิ๊บจิ๊บไม่เอา
หัวหน่อยพี่น้อง
จับจับนี่
เฮ็ดให้
ตัดลงไปล่างบาทเดียวเลย
จักบาทนั่น จับนี่จักบาทนั่น
เอามันก็ปาดบ่ได้วะ
นี่เด้หนูแม่
เอา
เอาหนูไปจู้รถ
ใส่หนูเอาหนู หนูหน่อยบ่เด้อเอาต้นหนูเอ็น
สวมมาให้แน่ ที่ออกกล้องจังหน่อยแน่เนี่ย
นี่อันนี้หน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวใส่
จะมันยังเห็นอย่างนี้หรอกเว้ย
ถ้ากินด้วยยังบาท
อืมห่วย
เอาอันนี้หนูใหญ่เนี่ย
เอาอ่อนเบิดดิแนวนี่
หอยนิดพี่น้อง
โอ้คมมันลำดีนะนี่แหละใส่มันขมยังเนี่ย
โอ้ใส่บีไรเลย
นี่แล้ว
มาก้อนบีได้เลยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยจะเอาไปทิมนี่
จะถิ่มเลยจะถิ่มเลยจะถิ่มเลย
ว้าย
ว้า
เอาพี่เลยเอาพี่เอาพี่พี่
เอาไปล่างเอาไปล่าง
ว้าย
เอาพี่
เอาไปล่างกัน
บ่ล่างบ่ล่างอันนี้
โอ้ตัวนั้นเออโว้ยเอาทีมได้กี่ก้อนมัน
ฮีดฮีดออกฮีดออกนี่
จับ
อันนี้ไป
จะแทงจะแทง
มึงเอาไปล่างแต่ซุ่มเช็คในมัน
พี่จะใช่นี่
นั่น
นี่ตัวแก้วนี่แก้วแซ่บๆพี่น้อง
เนาะขม
สุดยอดสุดยอด เอาลองไหมครับ
ใส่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 ทิมทิมบดีบดีบดีตะแซง
อืมเจ้าบอกกันรอบนึง
ลงมาเลย นั่น อ้วน
พี่น้องไอ้บาทนี่เดียว
เอา หนู
ลุเอาอันนี้เอามาอย่างนี้
ก็จะเทใส่แก้วก็เทรถ
มันก็ต้น ว้ายอันนี้
ถุงยางถุงยางไอ้ใช้ถุงยางพี่ใช้ถุงยางกันนะ
อันนี้มันของแท้เลยครับเนี่ย
เออใช้ถุงยางพี่เสียไปตุ๊บ
บอสตัวนี้ไหม
โอ้นี่นี่เพิ่นจะเอาไปต้ม
ตัวนี้มันขี่มันเนี่ย
เอามามามา
ใส่อัน
เอากินได้เอาไป
น้ำอ่อนเพิ่นเพิ่น
อีเพียว
เออมามันจะเอาทิมจะทิมบ่บ่เอาเอา
เมียนบอกว่ามันขี่ก้อน
มันกี่ก้อน
ค่ายไปนะ
อ๋อใกล้ไปพอแล้ว
เอาค่ายไปเอา
ก่อน
ขี่ก้อนตัวนี้
ใส่สูตร
โอ้ขึ้นยก
ปาดพุทธเจ้า
ใส่
ยกขึ้น
ไอ้ที่เนี่ยมันติดดิ
สุดแม่ โอ
ไปเอาเสีย้แล้วเอาลุกไป
ย
โอ้ยอันนั้นหนูนั่นน่ะ
ตำรวจมาแล้ว
ไปมารถ กดตะเหี่ยวมึง ตำรวจลีดิมึงก็ไปที่ล่ะ ไปไปไปเกี่ยมันก่อยว่าได้ รถขวางทางเพิ่น
ไปได้อยู่
โอ้ยอยากแต่แนวเดียวนะมึงไปไปเลยไปรถไปเลยไม่ต้องมาอยู่นี่ ไป
เออไปไป
ไป นี่
โอ้อยากน้ำแนวนี่เนาะสู้นี่
นี่
ไม่กูมันอยากน้ำอีกกูก็เลยสิศูนย์
กูก็สิ
ตีได้กูก็กูอืดดิกู
กูก็ได้สิยากนำมาสิ
อืม
เป็นยังเขาเอาค่าอยากจี
เอาค่าเงินอีกตัว
มันก็ กันว่าสั่งรู้จักมั้ย จะต้องสืบบ่รู้จักเขา
โอ้ยป่านนี้ไม่อยาก
เอาอันนี้เป็นยังก่อนดิ
เดี๋ยวเตี้ยแบ่งกันไปรวดเลย
บ่แม่นอันใส่หนูหน่อยว่าสิมาปาดกิน
นั่นดินี่
นี่สิ
นี่
โอ้อันนี้เตียนว่า
ซื้อกับแบ่งไป
เออนั่นละคอแลนั่น
แล้วว่าเอออะอยู่นี่อันนู้นน้อยก็
โอ้ เอาบาดนี่
นั่นโอ้ย
บ่อันนี้มาสีกันว่าตัวนี้ตัวสี
มีดเอาบาดนี่
จริงไหมเนี่ยเอาไหมไหม ไม่ใช่ไปก้อยกับนายกหรอก อันนี้ไหม
หนูหน่อย
เอาน้ำอยู่เอาน้ำอยู่ว่าหนูหน่อยไหม
เอาไปเนี่ย
เอาไว้นายกแม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยำเล็กน้อยเนี่ย
อืมเอา
ผมผมเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวผมมักเถอะดิ
โอ้ย เออบ่มักหรอก
พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเนี่ย
ไปก้อยกินกับนายกเลยนะ
เนาะ โอ้แต่ลองเพิ่นก็กินดีบ่อยู่เด้อ
เออเรากินดีแล้ว
มึงยำบ่บาน
อืม
เอากับ
มา
ลองแม่
อุ้ยบานเนี่ยเอาคนไปเนี่ย
พี่น้อง
เขาจะจุกินรถ
เอา
ส่วนเฮาก็บ่ติดมันอันตัว
ใบเตี้ยใบเตี้ยแล้ว
เป็นยังไง จะดูว่าเบิ่งดูหน่อยนะว่าเบิ่งดูนั่นไหนมาให้มือกล่องดูแก้วไหมไม่ห่อจะได้แก้ว
อ๋อ
เจ้า เอาย่อไปได้รถก็ได้นี่
เออ
มันแล้วได้นี่
บ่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 ปาด
บ่บาดจีมันออก
ปาดเต้ารถปะผมบ่จะเป็นบ่ล่างผมก็บ่ล่างเด้อ
เพิ่นปาดให้ซื่อ
ห่วย
ผมสิซิดออกนี่ก็เอารถ
วาย
ปาดอันนั้น
บ่เป็นบาดจีโอ้ยล่างเนี่ย
ล่างล่างล่าง
ต้องล่างตัว
ต้องล่างซุแนว
บาดจีมันนี่ซื่อนี่แหละนี่เด็ด
ปาดอัน
โอ้มันอีหลีเนาะนี่เนาะ
ปาดที่ขีดกับจีพ่นจีพ่นว่าล่างก็ได้ดอกกระเทียหน้าน่ะ
แง่อีหลีเด้อ เฮ้ย
โอ้ยล้างหมดตัวบ่ล้างในเนาะบ่ไปตัว
กำลังทดเตือนนะ
จักเอากินแซ่บๆเฮาแต่เฮานี่ได้กิน
ทาง
เขาว่ามาเปลี่ยนกวดบ่เลยติ
ว้าย
บ่เอาให้กูที่กัน
นี่
เออใส่ ให้มึงมึงค่อยเอาไปล้าง
เออใส่หยังก็ใส่ลงไปเนี่ยแต่ว่าต้องไปล้างเนี่ย
บางทีกูสิพาไปเป็นโรงฆ่าสัตว์อะไรจักหน่อย
โอ้ยปวดหัวปาดนี่เหรอ คู่ไว้แบบนั้นก็บ่อยู่เนาะ
ท่านมันนี่มันมันมามันเอาไปลงแล้วมันเอาไปลงอยู่
เกี่ยวห่อเทียวแกงแห้งบัดนี้
ได้ยินบ่ กิน
เฮ้ย
มันก็เหียนบ่ได้เลย
โอ้ยมีดทอด แห้งสิครับพี่น้อง
ปาดเยอะบาทนะเดี๋ยวเป็นเยอะเลยเลย
ใส่อ่อนพี่น้อง
เขามาก
ใส่อ่อน
บัวอ่อนตัวนี่
ฮะ
แกทำตัวนี่
เนี่ย
แม่น
จ้อง
มันใส่อ่อนพูดพูดน้ำใส่แสง ผมไปก่อยใส่อ่อนบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ตัวนี้ที่
ไงนี่
โอ้ยบาดรอก
ปาก
เฮ้ย
โอ้ยกันฐานะ
ทำไมสุเนี่ยปากมั้ย
ห้อยบานเยอะ
โอ้ยเขาจะบ่ติดตาม
เอา ฝากติดตามเนี่ยฝากติดตามเนี่ย
มันจะบ่ได้ซะเนาะเออ ฝากกดติดตามติดหยังแน่นึง
อึบ
ตัวน้อยๆเลย
ยังเว้ยมาตีตอนน้อยตอนใหญ่มันบ่ได้อีเขาจะบ่ติดตามนี่
อึบ เอามาไหม หืมเอามานี่
ไปล้างก่อนไปล้างก่อนไปล้างก่อนไปขูดออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วเอา
โอ้
ซ้ำมันพวกขี่ด้วยครับนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ซ้ำพวกขี่แล้วเดี๋ยว ว้าวซุ้มนี้นี่นี่กันแท้มันเนี่ย
เอา
โอ้เอาไปขูดเอาดีๆเด้อนี่
โอ้ยหมูเฮาจะเฮ็ดกินไหมเขาบ่ซื้อเขาก็
เออ เออ
เอาสองคนก็
เอากดติดตามกดติดตาม
ภาษาเนี่ยให้ซื้อ โอ้
ภาษายังเนาะ เอา
นั่นน่ะ
ตามมือ
นี่ดิบะ
เออเออเออ
อันนี้เนี่ย
งานงาน
สดสดห้อยสด
มาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย มากินหนูน้อย หนูน้อยตกเที่ย แม่งก็บาทนี่บ่เป็นหินบ่ได้ยองบาท เอาเอาเยอะบาทนะครับ
เอา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแต่มิงเดี๋ยว
เข้าเข้า ขาดไฟสวิง
อุ้ย
ได้เฮ็ดให้ผมเด้อมื้อเด้อ
เออเออเดี๋ยวผมเฮ็ดให้
ผมสิแช่ให้
เดี๋ยวไพ่จะมิงกันโอ้ยเหือดีให้เนาะ <laughs> คือกันให้นี่
อ่า
จวด
จวดครับจวดอ๊บ
สุดยอดพี่น้อง มาพี่น้องมา มากินน้ำใจข้ามแน่นะครับกินน้ำใจข้ามแน่เนี่ย
เฮ้ย
ไหนไหนจะค้ำ
หนู
มาลองดู
เอา
ถ้าจะได้
โอ้ยนี่เรื่องไปในบาทเนี่ย เดี๋ยว
เอ้ยแม่
มาใส่กัน
ทิมเอ้ย
ในแต่กินน้องก็กินด้วยบ่เป็นแต่กินน้องจะไปกินไว้ยัง
มันเป็นแม่
เนี่ยใส่มันในของแท้
เนี่ยใส่อีก
พูดทิมเลยดิ
นะ
แม่แดงๆนะ
แซ่บป่ะครับ
ครับ อืม
เอาสัน
แซ่บครับ
ใส่ซีนสันมันน่ะ เอามาซอยจุ
สันต้นมาต้นมาต้นมา
เอามาซอยจุนะ
เขานึงเฮ็ดผู้เดียวเลยเด้อบาทเลยปล่อยผู้เดียวเลยอย่าสิเรียสอะไร
บ่มันแล้วแล้ว มีแต่เล่าเฮ็ดผู้เดียวบัดนี้
มาพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งเบิ่งกัน
เอาสันสันในโลกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่นี่นี่
ขางัวคือเอาคือลุงโตเลย กินมันก็กินเลย
อ่ะพี่น้อง
ไม่ใช่ว่าเขา เขาจะมาโจมกันรวดแล้วดิ
มันจะมาขานนะก่อน เกินเสียเยอะแล้วอ่ะ ขาบ้านนี่ถึงทนเนี่ย กันว่าเนี่ยบ้านนี่ถึงเรียนอะไรแล้วเลย
มันจะเพียกไปหมดที่นี่ เขาโจมขึ้นรถนี่ก็แล้วดิ
หอบหมูมันหอบเอาเนื้อเอาหนีที่นั่น
ไม่ได้กินดิ
คือว่าผมจะไปเทียงไงว่า
เขาจะไปเอาจะไปเอากับเขา
เงินเนี่ยเขาแบบมันบ่ดีหรอก
แล้วแล้วแต่เขา
อืมเดี๋ยวจะเลี้ยงของลูกเออที่เฮ็ดโตแล้วระดับนั้น
สิปิดคลิปด้วยบัตร สิปิดคลิปด้วยบัตร
สั้นครับสั้น บ่เป็นหยังดอกบ่ได้ให้เพิ่นมันบ่ได้
เป็นยังไงครับ
โอ้แซ่บครับแซ่บหลาย
นะ
มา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 ครับ
เห็นไปหัวหน้า
บ่บ่มีกระเป๋าหน่อยว่าอยู่น้ำเฮา
อู้บ่บ่เห็นนะครับ
เจ้
ผมผมมีเห็นมาตัวเปล่า
ครับผม
มาตัวเป๋าเตะ
เอาผมก็ธรรมดามันบ่มาดอก
ครับ
มันมาตัวเปล่า
ผมเลยว่ามึงอยาก
มา
กับเดี๋ยว
กินมา
มาจำ
ถุงเสียมันอยู่
กินน้ำ
จำแก้วก็เลย
โทรศัพท์นี่
มันมีเสียงว่าโทรศัพท์มันคือบ่มีเสียงว่ะมันยาวจากนี้ปะ
ยาวอย่างนี้นะ
ยาวจากนี้ละ
บอกมันมาจับอยู่ขาต้องขาซะผมนะว่า มันจับได้ไงก็บ่ได้กินแก้มจั่วเสื้อ
เอา คลิปนี้ เอาสิ คลิปนี้เขาก็ขอฝากไว้ทำเนี่ยเนาะ
ครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับติดตามคลิปหน้าครับตอนนี้เพิ่นกำลังอะไรวุ่นวายกันอยู่ครับผมพี่น้อง
ครับฟัง
มันวางไหนสินะ
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ
เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับผม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด subscribe ครับผมครับผมอ่ะเจอกันบรรยากาศคลิปหน้าครับ
เจ้าก็พูดว่าน้อยดอก